อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้ววันนี้ วันที่อ่าวันพฤหัสที่ยี่สิบสี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ หลังจากคลิปที่แล้วที่พูดเรื่องการจูนของ fuelpak สาม fuelpak สี่ไป ก็แต่ยังจะมีคนถามมาอีกนะ ยังจะมีคนไม่เข้าใจ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยก็คือ กล่อง fuelpak สามหรือสี่มือสอง ใช้ได้ไหมใช้กับคันอื่นได้ไหม วันนี้จะมาตอบแบบสั้นๆห้วนๆโดยที่ยังไม่อธิบาย ใครที่ หวังได้ของถูก ใครที่คิดอยากได้ของถูกไปซื้อกล่องมือสองที่ใช้แล้วมานะครับ ซื้อมา รับของรับพัสดุเสร็จปุ๊บผมบอกเลยไม่ต้องแกะกล่องใดๆทั้งสิ้นคุณโยนทิ้งใส่ถังขยะได้เลย เพราะมันใช้ไม่ได้ ผมบอกไปไม่รู้กี่คนแล้วว่ามันใช้ไม่ได้ กล่อง fuelpak สามและสี่มือสองมันใช้ไม่ได้ มันล้างไม่ได้ล้างได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้แต่ในประเทศไทยตอนนี้กล้าพูดเลยว่ายังไม่เคยเห็นใครเอากล่อง fuelpak สามและสี่มาล้างได้การใช้งานของมันก็คือเวลาที่เราแกะของใหม่ออกมาเราเสียบปุ๊บจับคู่กับรถปั๊บทุกอย่างจบคันนั้นคันเดียวตลอดชีวิต อ่าไม่สามารถไปจูนกับคันอื่นได้ไม่สามารถไปจับคู่กับคันใหม่ได้ไม่สามารถไปใช้กับคันอื่นได้ใดๆทั้งสิ้นโดยไม่มี ข้อแม้อะไรเลย มีอย่างเดียวเลยคือใช้ไม่ได้ใครที่คิดจะซื้อมันมาใช้งานใครที่หวังจะได้ของถูก เสียยากอ่าเขาเรียกเสีย เสียน้อย เสียยากเสียมากเสียง่าย อ่าหวังจะได้ของถูกซื้อมาใช้ไม่ได้ก็ต้องไป ส่งคืนกันไปขอเงินคืน อ่ามันก็วุ่นวายอีกเขาไม่คืนให้ไม่มีรับประกันคุณก็เสียเงินฟรีถ้าเขารับประกันรับคืนก็โชคดีไปก็เสียแค่เวลา อ่าแค่นั้นเอง กล่องมือสองแม่งมาจากไหน อ่าวันนี้จะบอกให้ฟังว่ากล่องมือสองที่ว่ามีคนเอากล่องมือสองมาขายว่ากล่องพวกนี้มันมาจากไหนหนึ่งเจ้าของรถที่จูนไปแล้วขายรถทิ้งขายรถให้ร้านไปแล้วแต่ไม่ได้ให้กล่องไป พอเวลาผ่านล่วงเลยไปไปเจอกล่องก็เอาออกมาขายโดยที่เขาไม่รู้ผมกล้าพูดเลยว่าคนที่เอาออกมาขายเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าของมันจะใช้มือสองไม่ได้เขาก็เลยเอาออกมาขายคนที่ซื้อก็ไม่รู้ก็ซื้อมามาให้ร้านก็เจ๊งกระบุงไปเสียเงินฟรีไปสอง ขายรถไปแล้วกล่องก็ให้ไปขายรถให้ร้านกล่องก็ให้ไปแต่ร้าน จะลักไก่ หรือจะด้วยความที่ขายรถไปแล้วไม่ให้กล่องเดิม รถแต่เจ้าของใหม่ไปก็สุดแล้วแต่ ก็พอไปนั่นมาปุ๊บกล่องมันก็จะเหลือเป็นกำอยู่ที่ร้าน พอเวลานั้นก็ไม่รู้มันก็จะไม่รู้แล้วว่า กล่องใบนี้ของรถคันไหนกล่องใบนี้ของรถคันไหนเพราะกล่องมันหน้าตาเหมือนกันหมดอ่า มันก็จะเขาก็จะออกมาขาย ถูกๆขายทิ้งขายขว้าง อ่าคนซื้อก็ซื้อไปพอซื้อไปก็เหมือนเดิมก็มีปัญหากันส่งกลับกันแค่นั้น กับ อีก หนึ่งกรณีก็คือรู้แต่ก็ขาย อ่าคิดว่ามันล้างได้รู้แต่ก็ขายคิดว่ามันล้างได้เหมือนกล่องส้มคิดว่ามันจะล้างได้เหมือนกล่องส้ม อ่าแต่เขารู้ในแบบไม่รู้ สุดท้ายนี้ก็สรุปง่ายๆเลยสรุปง่ายๆสั้นๆ มันใช้ไม่ได้นะครับใครที่คิดจะซื้อมือสองมาใช้มันใช้ไม่ได้และใครที่คิดจะเอามาขาย อย่ามาขายนะครับ มันเสียเวลาคนซื้ออ่าอย่ามาเอามาขาย ถ้าคุณขายรถไปแล้วคุณก็รู้จักเจ้าของใหม่ที่เอารถไปก็เอาให้เขาไปเถอะเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ อ่าเพราะรถที่จูน เอฟ พี สาม ไปแล้วแล้วพอซื้อรถกันต่อไปเนี่ยไม่ได้กล่อง เอฟ พี สาม มาด้วยเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะจูนเขาก็ต้องซื้อกล่องใหม่เพราะกล่อง เอฟ พี สาม มันจูนทับได้ จูนทับกล่องส้มได้ใครใช้กล่องส้มมาอยู่แล้ว ไม่พอใจแล้วหาคนจูนในสมัยนี้หาคนจูนกล่องส้มเริ่มยากแล้วผมบอกเลยเริ่มกล่องจูนกล่องส้มเนียนๆอ่ะเริ่มยากแล้วอ่าที่ว่าจะเนียนๆจบจบสวยๆเนี่ยหาคนจูนพวกนี้เริ่มยาก แล้วอยากจะเล่นกล่อง fuelpak สาม fuelpak สี่ซื้อกล่องมาปุ๊บเสียบทับได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแฟลชอะไรไม่ต้องอะไรแดงขึ้นเสียบทับใช้งานต่อได้เลยแฟลชจูนใหม่ได้ได้ทันที กล่อง ที ที เอส กล่อง ที ที เอส ที่เคยเจอมาสองคันมันล็อกกล่อง ที ที เอส เวลาเอาเอา fuelpak สามไปเจอแต่จูนไม่ได้เพราะมันเข้าไปแก้ไม่ได้กล่องมันล็อก remap remap นี่ ถ้ารถคันไหนไป remap มาแล้วจะมาใช้ fuelpak สาม เลิกคิด เท่าที่ผมเจอมาสามคันคือรถไป remap มา สามคันโปรแกรมล็อกหมดเสียบกล่องไปปุ๊บไม่เจอรถทันที เสียบกล่องปุ๊บไม่เจอรถทันทีอ่าคือไม่เจอรถตั้งแต่ที่แรกเลยแต่ถ้า ที ที เอส ยังเจอเข้าได้แต่จูนไม่ได้แต่ถ้าเป็นการ remap การแฟลช อ่ากล่องใหม่ด้วยโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นส่วนมากบางทีเขาชอบล็อกที่ผมเจอมามันล็อกหมดเลยสามคันเวลาเสียบกล่องปุ๊บมันจะมาหารถหากล่อง อี ซี เอ็ม รถแบบไม่เจอต่อบลูทูธไม่ได้จับคู่ไม่ได้ ก็จะ แต่กล่องใบนั้น เอาไปใช้กับคันอื่นได้เลยนะเพราะว่ากล่องมันยังไม่ได้จับคู่มันก็จะไปใช้คันอื่นได้ถึงแม้จะเสียบแล้วก็เอาไปใช้กับคันอื่นได้ อ่าแต่ถ้ากล่องคันกล่องใบไหนที่เสียบแล้วจับคู่แล้วใช้ไม่ได้แล้วใช้กับคันอื่นไม่ได้แล้วแค่นั้น ใครที่ดูคลิปนี้อยู่หวังว่าจะมีประโยชน์แต่ขอ อ่าขอความกรุณาอย่าแชร์ กดไลค์อย่างเดียวก็พอดูเฉยๆก็พออย่าแชร์เพราะว่าแชร์เยอะไป ยอดยอดดูมันเยอะพอยอดดูมันเยอะเขาก็จะมาให้ผม อ่าเปิดสร้างรายได้เขาจะมาให้ผมเปิดสร้างรายได้ซึ่งผมไม่ได้อยากเปิดผมไม่ได้อยากได้รายได้ผมแค่อยากบอก บอกความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล่าสู่กันฟังแค่นั้นโอเคนะครับหรือใครมี คำถามเกี่ยวกับ fuelpak สามและสี่ ผมอ่าผมคนหนึ่งก็ ถือว่าเขาเรียกว่า ข้อมูลความรู้ผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรเพราะผมจับกล่องสามกับสี่สามอ่ะ fuelpak สามอย่างเดียวอ่ะน่าจะมาจับมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยใบห้าร้อยกล่องผ่านมือไม่ว่าจะจูนมาแล้วจูนแก้จูนใหม่จูนนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นแปดแปดสามอัพเครื่องเป็นพันสอง อ่าแล้วจูนด้วย fuelpak สามผมก็แก้จนจบมาแล้ววิธีแก้ก็คือเวลาที่เราเสียบกล่องอ่ะตัวกล่องอ่ะตัวกล่องรถรถรถแปดแปดสาม ที่อัพเป็นพันสองเนี่ยคือเครื่องอ่ะมันเป็นพันสองแต่กล่อง อี ซี เอ็ม มันเป็นแปดแปดสามซึ่งอัตราการฉีดน้ำมันการจ่ายจุดระเบิดการอะไรของมันเนี่ยไม่ไม่ balance พอเพราะเครื่องเป็นพันสองแล้วมันไม่มันไม่พอมันจะทำให้รถวิ่งได้ไม่ดีสตาร์ทติดแต่วิ่งได้ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยมันก็ต้องทำการใช้กล่องจูน fuelpak สามด้วยวิธีการที่ผมต้องเอา fuelpak สามเสียบปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นแปดแปดสามผมต้องจูนจากแปดแปดสามให้กลายเป็นพันสองให้ได้ก่อนอ่าให้มันกลายเป็นพันสองปุ๊บแล้วเราถึงจะมาจูนแก้กันอีกทีนึงให้พันสองมันโคตรแรงก็ว่ากันไป อ่ารถที่กล่องเสีย อย่างเช่นรถ สี่แปด สี่แปด มันเครื่องพันสองและกล่อง อี ซี เอ็ม มันเสียกล่อง อี ซี ยู เสียหากล่องมือหนึ่งไม่ได้ไปได้กล่องมือสองมา และดันไปได้กล่องของแปดแปดสามมา ซึ่งมันก็เป็นกรณีเดียวกับแปดแปดสาม up เป็นพันสองแหละแต่แค่ว่าเครื่องพันสองกล่องเสียแล้วไปได้กล่องมือสองของแปดแปดสามมา วิธีแก้ก็คือเอาต้องเอารถคันนั้นน่ะ ส่งไปให้ศูนย์ แฟดกล่องก่อนแฟดแฟดกล่องใหม่เข้ากับรถเข้ากับโมดูลเข้ากับ keyless อะไรให้ได้ก่อนปุ๊บแล้วถึงจะเอา fuel pak ก็มาจูนแก้จากแปดแปดสามให้มันกลายเป็นพันสองแล้วก็มาจูนกันใหม่แก้กันใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกันวิธีการนี้รถเปลี่ยน cam เปลี่ยน cam ก็จูนจบได้ด้วย เอฟ พี สาม และ สี่ สามารถจูนจบได้ด้วย เอฟ พี สาม และ สี่ รถเปลี่ยน cam บอกเลยเปลี่ยน cam เฉพาะอ่า Sportster นะอ่า Touring เอ็ม แปด ก็ใช้ได้ บอกเลยเนียนๆเลย ถ้าคนรู้แก้วิธีแก้วิธีปรับแก้ปรับจูนนะถ้าคนรู้นะจบเนียนๆเลยผมบอกเลยกล่อง fuel pak สามเนี่ยแม่งละเอียดยิบเลย อ่าแค่คนไม่เล่นกับมัน คิดว่ามันไม่ได้ขึ้น dyno เพราะที่คนคิดว่ามันไม่จบเพราะมันไม่ได้ขึ้น dyno มันจูนได้โดยที่ไม่ต้องขึ้น dyno คนก็เลยคิดว่าแม่งจะจบเหรอเออบอกเลย ผมบอกเลยว่าคุณมองข้ามมาแล้ว ไม่ใช่กล่องอันอื่นไม่ดี ดีทุกกล่องอย่างที่ผมเคยพูดไปคลิปแล้วว่าแม่งดีทุกกล่อง จะดีจะจบไม่จบอยู่ที่ คนที่หยิบมันขึ้นมาใช้เท่านั้น โอเคนะครับวัยรุ่นใครมีข้อมูลใหม่ๆแปลกๆ หรือใครมีความรู้ดีๆจะมาแบ่งปัน หรือมีคำถามเกี่ยวกับ fuel pak สามสี่ก็ทักมาถามได้ ให้คำตอบได้ก็จะให้ ให้คำปรึกษาได้ก็จะให้นะครับวัยรุ่น